สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูวิธีการ Copy หรือว่าถ่ายโอนข้อมูลที่เป็นรูปภาพหรือว่าวิดีโอจาก Facebook ของเรานะคะ เข้าไปที่ Google Photo นะคะ ทั้งนี้ก็ไว้สำหรับเวลาที่เราเข้า Facebook ไม่ได้ อาจจะเป็นเพราะว่า Facebook โดนแฮ็กหรือว่าเราอาจจะลืมรหัสผ่านบัญชี Facebook ของเราบัญชีนั้นไปแล้วค่ะ อย่างน้อยก็ยังมีรูปภาพที่เราบันทึกไว้ หรือว่า Copy ไว้ใน Google Photo ทำให้รูปภาพหรือว่าวิดีโอเหล่านั้นไม่หายไปด้วยนะคะวิธีการก็ไม่ยุ่งยากให้เพื่อนๆมาที่แอป Facebook นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ ที่หน้าหลักของเราตรงนี้ใช่ไหมคะ ให้มาที่ขีด3ขีดด้านบน ถ้าเป็น iPhone จะอยู่ด้านล่างนะคะ ให้เราคลิกเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมานะคะ เราจะเจอคำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวตรงนี้ค่ะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็มาที่การตั้งค่านะคะ เลือกตัวนี้เลยค่ะ ให้เลื่อนลงมานะคะ เราจะเจอตรงนี้ใช่ไหมคะ ข้อมูลบน Facebook ของคุณ เลื่อนลงมานะคะ ให้เรามาเลือกตัวนี้นะคะ ถ่ายโอนสำเนาของรูปภาพหรือวิดีโอของคุณ คลิกไปเลยค่ะ ถ้ามีแอปมาให้เราเลือกแบบนี้ใช่ไหมคะ ก็ให้เรามาเลือกแอปใดแอปหนึ่งอะค่ะ เดี๋ยวปุ้ยจะใช้เป็น Google Chrome นะคะ ถ้าระบบเขาขึ้นมาให้เราใส่ตัวบัญชีแล้วก็รหัสผ่านตรงนี้ก็ให้เพื่อนๆมาใส่ตรงนี้นะคะ หรือว่าสำหรับบางท่านที่มีการล็อกอินไว้แล้ว ระบบอาจจะให้ใส่แค่รหัสผ่านก็ได้นะคะ ก็มาใส่ให้ครบนะคะ แล้วก็เลือกเข้าสู่ระบบอะค่ะ มาถึงหน้านี้ใช่ไหมคะ เราต้องมาเลือกปลายทางตรงนี้ ก็คลิกเลือกตรงนี้ค่ะ เราจะสำรองข้อมูลไปที่ Google Photo ใช่ไหมคะ ก็มาเลือกตรงนี้ค่ะ เมื่อเลือกตรงนี้แล้ว ตรงนี้จะปรากฏขึ้นมานะคะ ให้เรามาเลือกนะคะ เขาก็จะมีให้เราเลือกรูปภาพแล้วก็วิดีโอ ให้เรามาเลือกว่าเราต้องการสำรองข้อมูลตัวไหนนะคะ ระหว่างรูปภาพแล้วก็วิดีโอ เดี๋ยวเรามาทำรูปภาพก่อนแล้วก็วิดีโอเพื่อนๆก็อาจจะมาทำอีกครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะ ก็มาเลือกที่รูปภาพนะคะ ต่อมาก็เลือกที่ถัดไปนะคะ ระบบเขาก็จะให้เราใส่อีเมลที่เราต้องการสำรอง Google Photo ไว้นะคะ ก็มาใส่อีเมลตัวนั้นนะคะ แล้วก็มาเลือกที่ถัดไปนะคะ แล้วก็ให้เรามาป้อนรหัสผ่านของตัวอีเมลนะคะ แล้วก็เลือกถัดไปค่ะ แล้วก็เราต้องกดอนุญาตนะคะ เพื่อให้สิทธิ์ Google Photo ค่ะ แล้วก็มาเลือกอนุญาตอีกรอบหนึ่งนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ให้เรามากดยืนยันการโอนย้ายอีกรอบนะคะ ตรงนี้จะเห็นว่าการโอนย้ายรูปภาพไปยัง Google Drive ค่ะ อยู่ระหว่างดำเนินการนะคะ เราก็รอให้เขาโอนย้ายข้อมูลนะคะ รูปภาพ ถ้าข้อมูลไม่เยอะค่ะ เขาก็จะโอนย้ายให้เราแป๊บเดียวก็เสร็จ แต่ถ้าข้อมูลใน Facebook เราเยอะก็อาจจะต้องใช้เวลาในการโอนย้ายสักพักหนึ่งนะคะ อาจจะเห็นว่าของปุ้ยโอนย้ายเสร็จสมบูรณ์แล้ว อันนี้เป็นเพราะว่าบัญชี Facebook ปุ้ยไม่ได้มีรูปภาพเยอะก็อาจจะใช้เวลาไม่นานนัก แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีรูปภาพเยอะก็อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะคะ ในระหว่างที่เพื่อนๆที่รอการโอนย้ายข้อมูลนะคะ ก็สามารถไปเล่น Facebook หรือว่าอย่างอื่นปกติได้นะคะ ก็ให้ระบบเขาทำงานโอนย้ายข้อมูลของเราไปเองโดยอัตโนมัตินะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นวิธีการโอนย้ายรูปภาพจาก Facebook ไปไว้ใน Google Photo นะคะ เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้าเกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ channel เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ